สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Infinity Anime รายการที่เราจะแนะนำอนิเมะต่างๆ และตัวละครอนิเมะให้ทุกท่านได้รู้จักกันนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับปีศาจต้นกำเนิดเจ็ดสี ซึ่งเป็นปีศาจที่อยู่ในยุคโบราณนั่นเองนะครับเอาล่ะครับ ใครที่อยากจะรู้ว่ามีใครบ้าง ก็ขอให้รับชมคลิปนี้ไปพร้อมกันนั่นเองนะครับ เมื่อเวลดานาวาได้ทำการสร้างทูตสวรรค์ต้นกำเนิดทั้งเจ็ดตนขึ้นมาทำให้มีบุคลิกเกิดจากเงาของพวกเขา นั่นก็คือปีศาจต้นกำเนิด เผ่าพันธุ์ปีศาจที่เกิดในยุคแรกทั้งหมดมีเจ็ดตน แบ่งไปตามสีนั่นเองนะครับ ดำ แดง ขาว เหลือง ม่วง เขียว น้ำเงิน ปีศาจต้นกำเนิดจัดว่าเป็นปีศาจระดับสูงสุดที่อยู่มานานหลายพันปี ถึงหลายหมื่นปีที่ไม่มีปีศาจตนอื่นเทียบได้ การอัญเชิญต้นกำเนิดและตั้งชื่อนั้น แม้แต่จอมมารก็อาจจะสูญเสียพลังและชีวิตได้ ระดับความแข็งแกร่งของต้นกำเนิด แม้จะไม่มีร่างเนื้อและชื่อก็อยู่ในระดับที่เทียบเท่าจอมมารนะครับ ส่วนความแข็งแกร่งเมื่อได้รับร่างเนื้อและชื่อ แม้จะอยู่ในระดับจอมมารแต่ความสามารถนั้นอยู่ระดับเดียวกับจอมมารที่แท้จริง กาบิลเคยพูดว่า แม้เขาจะกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงแล้ว เขาก็ไม่สามารถเอาชนะอันติมากับคาเลล่าได้ และเมื่อวิวัฒนาการกลายเป็นจอมมารที่แท้จริง แม้จะไม่สามารถเอาชนะตระกูลมังกรได้ แต่ก็ยังพอต่อกรและพอฟัดพอเหวี่ยง ปีศาจต้นกำเนิดตนแรกก็คือนัวสสีดำแห่งจุดเริ่มต้น หรือมีชื่อว่าดีอาโบนั่นเองนะครับ ปีศาจต้นกำเนิดสีดำหนึ่งในสองของต้นกำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้ไม่เคยแพ้ใครข้ารับใช้ของริมุรุ ในอดีตเขาเป็นผู้ที่ปฏิเสธพลังและการวิวัฒนาการขึ้นมาบนโลก หลังจากที่ได้พบกับชิสุ และถูกต่อต้านโดยพลังของหน้ากากที่มีพลังอันไร้ขีดจำกัด จากนั้นเขาก็เฝ้าติดตามชิสุมาโดยตลอด และหน้ากากก็ถูกส่งต่อให้กับริมุรุ เมื่อเห็นแบบนั้นดำจึงทราบว่าริมุรุจะเป็นผู้ที่สามารถทำให้เขานั้นไขความเป็นจริงของโลกใบนี้ได้นั่นเองนะครับ หลังจากได้รับร่างเนื้อและมารับใช้ริมุรุ ริมุรุได้ให้รางวัลกับความปรารถนาของดีอาโบ ซึ่งดีอาโบก็ได้ขอว่าจะไปรวบรวมคนมารับใช้ประมาณ หนึ่งพัน ตน โดยการไปเชื้อเชิญเหล่าปีศาจตนอื่นมารับใช้ริมุรุ และมีคนมาเข้าร่วมมากกว่า เจ็ดร้อย ตนนะครับ เป็นต้นกำเนิด สาม สีนั่นก็คือเทสทารอสซา คาเรล่า และอันติมา ผู้เป็นหัวหน้ากองกำลังลับส่วนตัวของริมุรุ แบ็คคอฟหรือ Black Numbers และหลังจากจบสงครามกับจักรวรรดิช่วงแรก ดีอาโบก็ได้วิวัฒนาการกลายเป็นจอมมารที่แท้จริง และได้รับฉายา Demon Lord Ultimate Skill ของดีอาโบก็คือ King Azazel ปีศาจตนต่อไปนะครับ ลูส สีแดงแห่งจุดเริ่มต้น กีคิมสัน ปีศาจต้นกำเนิดสีแดงหนึ่งในสองของต้นกำเนิดที่แข็งแกร่งที่สุด และเป็นจอมมารที่แข็งแกร่งที่สุดในออกตาแกรม ปีศาจต้นกำเนิดที่ถูกอัญเชิญ และได้รับร่างเนื้อมาสู่บนโลกตนแรก จากการทำลายอาณาจักรหนึ่ง และชื่อกีนั้นมาจากเสียงโหยหวนของเหล่าคนที่โดนฆ่า ส่วนคริมสันลูโดราเป็นคนตั้งให้นั่นเองนะครับ กีคิมสันได้รับหน้าที่เป็นผู้ไกล่เกลี่ยจากเวลดานาวาเพื่อปกป้องไม่ให้โลกที่เวลดานาวาสร้างนั้นถูกทำลาย และเขามีวิธีคิดที่จะใช้คือการปกครองโลกด้วยความหวาดกลัว และหลังจากนั้นเขายังเป็นผู้ที่ถูกให้เล่นเกมของเวลดานาวา Ultimate Skill ของกีนะครับ มีชื่อว่า King Lucifer มีพลังสามารถ Copy พลังของคนอื่นได้นะครับ และกีได้ Copy Magical Breeder Lecture นั่นเองนะครับ แก่นเวทอนันต์ของมิลิม ในเหตุการณ์มิลิมคลั่งที่เสียเพื่อนไป เพียงแต่ไม่สามารถใช้งานได้ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปีศาจตนต่อไปนะครับบลังสีขาวแห่งจุดเริ่มต้น เทสทารอสซาปีศาจต้นกำเนิดสีขาว ผู้แข็งแกร่งเป็นอันดับสามของต้นกำเนิด และหยิ่งยโสที่สุดในบรรดาต้นกำเนิดนะครับ ผู้ทำให้เหตุการณ์ทะเลสีชาติ เหตุการณ์ทะเลเลือด จากการรับประทานอาหาร และการอาบน้ำด้วยเลือดของคนจำนวนมาก เธอเคยมีความคิดที่จะฆ่าริมุรุหากริมุรุเป็นบุคคลที่ไม่สามารถทำให้เธอสนใจได้ เมื่อริมุรุผ่านการทดสอบของเธอ เธอจึงสาบาน และจงรักภักดีต่อริมุรุ เธอได้รับหน้าที่เป็นนักการทูตของเทมเพส ช่วงการต่อสู้กับแกรนเบล เธอได้รับหน้าที่ในทูตที่อิงกราเซียนะครับ และขับไล่มิซาลีสีเขียวแห่งจุดเริ่มต้น และปกป้องดินแดนอิงกราเซียจากอสูรที่กีส่งมาทั้งหมด ช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงแรกนะครับ เทสทารอสซาได้รับหน้าที่การทูตไปเจรจาสงครามกับจักรวรรดิและสังหารกองทัพจักรวรรดิพังพินาศ หลังจบสงครามเธอได้รับฉายา Killer Lord ช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงหลัง เธอพ่ายแพ้ให้แก่เวลกินริมุรุจึงตัดสินใจวิวัฒนาการให้เธอกลายเป็นจอมมารที่แท้จริง และได้รับ Ultimate Skill King Burial เพื่อไปต่อสู้กับเวลกินอีกครั้งนะครับ ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Death Blessing พรแห่งความตาย ที่ทำลายแม้กระทั่งดวงวิญญาณจนไม่สามารถชุบชีวิตขึ้นมาได้นะครับ ปีศาจตนต่อไป โจรสีเหลืองแห่งจุดเริ่มต้น คาเลล่า ปีศาจต้นกำเนิดสีเหลือง ผู้มีพลังกายและพลังชีวิตที่สูงมากในบรรดาต้นกำเนิด และเป็นบุคคลที่ควบคุมดูแลยากที่สุดในบรรดา ปีศาจต้นกำเนิดทั้งหมดนะครับ กิจวัตรประจำวันตอนเป็นต้นกำเนิดของเธอนั้นคือการเดินข้ามประตูนรกมาเพื่อยิงเวท nuclear cannon เวทอะตอมพิฆาตเล่นบนโลกนะครับ เนื่องจากเธอมีแก่นเวทที่เยอะมากจนควบคุมไม่ได้เลยต้องออกมาปลดปล่อยพลังออกนะครับ เธอได้รับหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานไต่สวนของเทมเพสช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงแรก คาเลล่าเธอได้รับหน้าที่สังหารผู้ที่เหลือรอดจากสงคราม เธอได้รับฉายาเมนัสลอร์ดช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงหลังนะครับ เธอพ่ายแพ้ให้แก่เวลกิน ริมุรุจึงตัดสินใจวิวัฒนาการให้เธอกลายเป็นจอมมารที่แท้จริง และได้รับ Ultimate Skill King Abandon อาวุธของเธอคือปืนวิเศษ และมีทักษะการใช้ปืนที่ออกจะโคตรเทพและโหดนะครับท่าไม้ตายของเธอก็คือ Gravity Collapse สร้างแรงโน้มถ่วงขนาดกว้างขยี้ศัตรู Ultimate Collapse and Destroy Wave สร้างสนามแรงโน้มถ่วงที่มีพลังในการทำลายโลกได้ และหากควบคุมความสามารถได้ละเอียดอ่อนยิ่งขึ้น เธอจะสามารถสร้าง black hole ได้นะครับ ปีศาจตนต่อไปไวโอเลตสีม่วงแห่งจุดเริ่มต้น อันติมา ปีศาจต้นกำเนิดสีม่วง ต้นกำเนิดที่มีบุคลิกโหดร้ายที่สุด และเชี่ยวชาญทักษะพิษ เธอจะแกล้งทำตัวเป็นเด็กดี ซ่อนอารมณ์ที่โหดร้ายไว้ ลักษณะนิสัยคือจับเหยื่อมาทรมานอย่างเลวร้ายที่สุด เธอได้รับหน้าที่เป็นเจ้าพนักงานฝ่ายจับกุมของเทมเพส ช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงแรก อันติมาได้ทำการเด็ดหัวทหารจักรวรรดิหลายพันคนในพริบตา และทำลายยานรบของจักรวรรดิ เธอได้รับฉายาเพนลอร์ด ช่วงสงครามจักรวรรดิช่วงหลังนะครับ เธอพ่ายแพ้ให้แก่เวลกิน ริมุรุจึงตัดสินใจวิวัฒนาการให้เธอกลายเป็นจอมมารที่แท้จริง และได้รับ ultimate skill King Samael พร้อมกับทักษะหมัด Demon of Fist ท่าไม้ตายของเธอก็คือ Flame of Destruction ไฟจากนรกที่เผากระทั่งวิญญาณ The Red Snake Death Prisoner หมัดพิษแห่งความตาย ปีศาจตนต่อไปก็คือมิซาลี่ต้นกำเนิดของสีเขียวนะครับ ปีศาจต้นกำเนิดสีเขียว เธอถูกอัญเชิญมาเป็นข้ารับใช้ของกีคิมสันนะครับในช่วงแรกเริ่ม กีเห็นความผิดปกติของจำนวนจอมมารที่แท้จริงของริมุรุ กีจึงขอให้ริมุรุช่วยมิซาลี่ลืมตาตื่นด้วย เพราะในมุมมองของกี มิซาลี่และเลน หากทั้งคู่ยังไม่วิวัฒนาการลืมตาตื่น ทั้งคู่ก็เป็นได้เพียงแค่ขยะนะครับ ปีศาจตนต่อไป เลน สีน้ำเงินแห่งจุดเริ่มต้น ปีศาจต้นกำเนิดสีน้ำเงิน เธอถูกอัญเชิญมาเป็นข้ารับใช้ของกี ซึ่งเลนและมิซาลี่หรือเขียวและน้ำเงินนั้นถูกอัญเชิญมาพร้อมกัน และข้อมูลของสองคนนี้มีน้อยมากนะครับ ผมจึงไม่สามารถบอกรายละเอียดทั้งหมดได้ว่าเธอนั้นมี ultimate skill อะไร และมีเหตุการณ์ยังไง เพียงแต่ว่าทั้งคู่เป็นข้ารับใช้ของกี และยังไม่วิวัฒนาการกลายเป็นจอมมารที่แท้จริงนะครับ ซึ่งในภายหลังกีจะขอให้ริมุรุวิวัฒนาการสองคนนี้ให้กลายเป็นจอมมารที่แท้จริงในภายหลังนะครับ เอาละครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ เจ็ด ปีศาจแห่งจุดเริ่มต้น เจ็ด สี หลายๆ คนอาจจะได้รู้ข้อมูลมากมาย หรือข้อมูลของผมอาจจะตกหล่นไปบ้างนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเปิดกระดิ่งให้ผมด้วย เวลาที่ผมลงประวัติตัวละคร หรือเล่าเหตุการณ์ต่างๆ ทุกคนจะได้เข้ามาชมอย่างทันท่วงทีนะครับสำหรับคลิปนี้ข้อมูลผมอาจจะมีตกหล่น หรือน้อยไปบ้าง ผมก็ต้องขออภัยไว้ณตรงนี้นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ